หนึ่ง สอง สาม ไปเลย
ไป เห็นไหม เราปล่อยกระสวยอวกาศขึ้นสู่ท้องฟ้าไหมครับ มันอยู่ตรงไหนอะ
มันอยู่ข้างนั้น
ฮะ
เอ้ย พ่ออยากเอารถยามาเขามาปั่นด้วยอ่ะ
เดี๋ยวพ่อจะปล่อยกระสวยอวกาศก่อน เราปล่อยไปดวงจันทร์เลยไหม นู่นดวงจันทร์เห็นไหมนู่นนู่นนู่น มาเร็ว เนี่ยมาดูอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นแล้วนะเดี๋ยวจะปล่อยแล้วนะ มาเดี๋ยวจะปล่อยแล้ว นับสินับ
หนึ่ง สอง
หนึ่ง
สอง สามไป อยู่ข้างบน
ฮะ มันขึ้นไปแล้วอ่ะ เห็นไหม ดูดิ เห็นป่ะ มันขึ้นอีกได้ไหมเนี่ย
พ่อเอารถยานมาให้หน่อย
ขึ้นอีกได้ไหม
เอารถยานมาให้หน่อย
ตัวอะไรอ่ะ ก็สวยขึ้นแล้วนะอยากปิดแล้วนะ นับหน่อยนับหน่อย
หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้า หก เจ็ด แปด
ไปเลย
เห็นไหมภูผาเห็นไหม ภูผาเห็นไหมครับ ไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว โอ้ ภูผาครับ ภูผามาดูปูสิ นี่ไง นี่ไงปูมาดูสิเห็นไหม เห็นป่ะ เนี่ยมันเห็นไหม เนี่ยมันขึ้นมาจากริมน้ำโขงเนี่ยเห็นป่ะ เห็นป่ะ ภูมิ ครับภูผาดูสิ เนี่ยเห็นปูไหมลูก เนี่ยตัวใหญ่มากเลยเห็นปูป่ะ เนี่ยนี่ไงปู ผามาดูสิลูกไปมาดูทางนี้แล้วมาดูทางนี้แล้ว เนี่ยมันเดินมานี่แล้วมาดูเร็ว
ฮะ
เนี่ยมาดูปูแล้ว
เหรอ
ไหนมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงนั้น
ไหนมันอยู่ ไหนมันชี้แล้วชี้บอกหน่อยยืนดูกันยืนก่อนดิ
อยู่ตรงนั้น
ยืนก่อนดิยืนก่อนดิ ไหนมันอยู่ตรงไหนอ่ะ ปูสีอะไร สีอะไรสีเหลืองเหรอ ยังไงเดี๋ยวมันจะลงน้ำแล้ว ใหญ่มาก